คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกมเสาถ้ำนะครับ ตอนนี้มีงบเข้ามาที่ ห้าพัน นะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยละกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะซื้อเบ็ดหนึ่งร้อยนะฮะ อยู่ที่ไม้ละ ห้าพัน นะครับ มาดูไม้แรกผมจะซื้อคุ้มหรือเปล่านะครับ วันนี้ตั้งเป้าว่าจะเอากำไรสัก สี่หมื่น ก็พอนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเสาถ้ำจะทำกำไรให้ผมได้หรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วด้วยนะครับ อาจจะปั้นยากนิดนึงนะฮะทุกคนมาถ้าแตกเป้านี้ผมแจกไปเลยแล้วกันนะครับ สิบ รางวัลนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน มาตอนนี้เรายังตามทุนอยู่นะฮะ มาตอนนี้รอบหมุนเราเหลือที่สี่รอบนะฮะทุกคน แต่ผมว่ารอบนี้เหมือนจะซื้อไม่คุ้มนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า มาหน่อยลูกพ่อ โบ๊ะ อืม เฮ้ย ยังมีให้ลุ้นอยู่นะทุกคน มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มานะฮะ เสียดายมากนะครับ มา รอบสุดท้าย ว้าวหรือเปล่า โอเค สวย เข้าลายเคครับผม อือหือ หน้าเขียวน่าจะมาแถวสองนะทุกคน โอ้โห โอเค ได้มาที่ สามพันสามร้อย นะฮะ ขาดทุนไปประมาณ สองพัน นะทุกคน มาเดี๋ยวเราลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเค อื้อหือ เข้าไลน์เอครับผม มาเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเบ็ดดูแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่น่าจะรอดนะทุกคน มาหรือเปล่าดอกนี้ เอาหน่อยเพื่อน โบ๊ะ เอ้ย ไม่มานะฮะ โอ้โห โอเคสวย อืมมันต้องอย่างนั้นครับผม เอาดิ มา เข้าฟรี bet สองร้อยนะฮะทุกคน โอ้โห ผมว่าถ้าไม่เข้าฟรีนะ <laughs> ไม่น่าจะรอดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเข้าฟรี bet สองร้อยจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมได้มาที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มารอบสุดท้าย โอ้โห แต่ถือว่าพลาดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน โอเคครับผมได้มาที่ สามพันแปดร้อย นะฮะ มา ขอยัด bet สี่ร้อย เลยแล้วกันนะครับ โอเคสวย ต่อเลยครับผม อือเคน่าจะมาแถวสองเนี่ยทุกคน โอเคสวย อืม จัดไปครับผมมา เข้าฟรี bet สี่ร้อยนะฮะ รอบนี้ไม่แตกก็ให้มันรู้เรื่องไปนะ ขอให้ไม่ว่าวเกินไปแล้วกันนะทุกคน ส่วนมากเกมเสาถ้ำมัน บางทีมันเข้า bet สี่ร้อย มันน้อยมากนะที่มันจะจ่ายเยอะนะทุกคน มาตอนนี้รอบหมุนเราเหลือที่สี่รอบนะฮะทุกคน ตัวนี้ว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับ โอเคสวย ต่อเลยครับผม เคแถวสาม อื้อยังได้อยู่นะครับ โอเคได้มาที่ หนึ่งหมื่นแปดสิบ นะฮะทุกคน โอเคสวย หน้าเขียวเพื่อน หน้าเขียวแถวแรก อื้อหือ จัดไปครับผม มา ต่อเลยครับผม สวย มีอยู่หรือเปล่า มาดิครับ มาดิครับ อือหือ โอเคครับทุกคนก็ได้มาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ มา ลุ้นต่อเลยครับผม รอบสุดท้าย โอ้โห โอเคครับทุกคน bet สี่ร้อย ได้มาที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ แจกไปเลยแล้วกัน สิบ รางวัลนะฮะ สำหรับกติกาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ประกาศผลวันที่สามใกล้จะถึงนี้นะครับ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ